สวัสดีครับ วันนี้นะครับเช้าวันที่ 20 นะครับ มีนาคม 2563 บรรยากาศยามเช้านะครับ หลังจากเมื่อคืนนี้ ฝนตกพายุฤดูร้อนนะครับซัดเข้ามานะครับ เป็นเวลาเกือบชั่วโมงหนึ่งนะครับ ทำให้ตื่นเช้าขึ้นมานะครับ พื้นดิน เปียกชุ่มไปด้วยน้ำนะครับ มีน้ำขังเล็กน้อยนะครับ หญ้าก็เริ่มได้น้ำก็เริ่มเขียวขจีแล้วนะครับ บรรยากาศรอบ กระท่อมของพยาบาลบ้านทุ่งนะครับ วันนี้ภารกิจของเราก็คือให้อาหารไก่ตอนเช้านะครับ หลังจากเราตื่นนอนแล้ว บรรยากาศช่าง หนาวๆนะครับหนาวเล็กน้อยวันนี้ ไก่ก็ได้เวลากินอาหารตอนเหมือนเช้าทั่วไปนะครับ ภารกิจตอนเช้าวันนี้ก็ ไก่หลายตัวอยู่นะครับเนี่ยกำลังเดินมา เดินตามมาเยอะแยะเลย มีทั้งไก่เล็กไก่ใหญ่นะครับ บรรยากาศตอนเช้าเราก็ หลังจากฝนตกเมื่อคืนนะครับฝนตกหนักพอสมควรนะครับ นานเกือบชั่วโมงหนึ่ง มีทั้งเสียงฟ้าร้องฟ้าผ่านะครับ เมื่อคืนนี้ สำหรับ สถานที่ที่พยาบาลบ้านทุ่งอยู่ก็ ปลอดภัยนะครับ ไม่มีอะไรนะครับ เราจะมาให้อาหารไก่กันนะครับ วันนี้ ปล่อยไก่ให้คอกด้วยนะครับวันนี้ นะครับ อาหารไก่แล้วก็เป็นข้าว เปลือก ผสมผักผสมข้าวสารนะครับ ให้ไก่กินนะครับ ก็จะมีวัวน้อยมา หยอกด้วยนะครับ วัวนี่นะครับตอนเช้าเราก็จะมีภารกิจให้อาหารไก่บ้าน มีไก่โต้งคุมฝูงนะครับ ให้แล้ว ไก่ก็หลายตัวอยู่นะครับรวมๆแล้วเกือบ 30-40 ตัวอยู่นะครับ มีลูกเล็กเด็กแดงเยอะกำลังฟักอีกละ 2-3 แม่นะครับ บรรยากาศยามเช้าสดชื่นนะครับหลังจากฝนตกเมื่อคืนฝนเข้ามาประมาณตี 3นะครับ บรรยากาศนะครับ ฝนเริ่มเข้ามาตอนตี 3แล้วก็ตกประมาณ ชั่วโมงหนึ่ง เรื่องกันกินนะครับ ตัวนี้ไก่ มีไก่ไม่สบายอยู่2ตัวนะครับ ตอนนี้ตัวนี้ก็คือไก่โต้งสีทองนะครับมันตีกันกับไก่แจ้ตัวใหญ่แล้วขามันหักนะครับ ตัวนี้นะครับไก่โต้ง ขาหักนะครับ ไก่โต้งขาหักนะครับตัวนี้ สีทองนะครับ มันตีกันแล้วก็ขามันก็หัก หลายวันแล้วยังไม่ฟื้นเลยตัวนี้ ก็กินอาหารไม่ทันเพื่อนนะครับไม่รู้จะรอดหรือเปล่า อีกตัวหนึ่งนี่ป่วยมา 3-4 วันแล้วครับตัวนี้ ไม่ทราบว่าเป็นอะไรเหมือนกันตัวนี้เราอนุบาลมา3 วันนะครับ ยังไม่ฟื้นเลยครับตัวนี้ นะครับ ไม่รู้มันป่วยเป็นอะไรครับไก่ตัวนี้ น่าจะโดนเขาตีแล้วก็ขาหักนะครับ เราก็จะเอาอาหารมาให้แบบนี้นะครับแล้วมันก็จะกิน ไม่มีใครแย่งนะครับ เมื่อคืนหนาวแน่เลยเพราะว่าฝนตกมา นี่นะครับไก่นี้คอยดูนะครับว่าเราจะอนุบาลมันรอดไหมครับ เข้าวันที่4แล้วนะครับไก่ตัวนี้ มันป่วยเข้าวันที่4แล้ว รู้จะรอดหรือเปล่านะครับ ไก่ป่วยตัวหนึ่ง กับไก่พิการ ขาหักตัวหนึ่ง นะครับบรรยากาศหลังจากฝนตกแล้วก็ภารกิจตอนเช้าวันนี้ให้อาหารไก่ แล้วก็เดินดูบรรยากาศรอบๆนะครับ นี่นะครับคือ ที่ บ้านสวนของพยาบาลบ้านทุ่งนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น เจาะน้ำบาดาลใช้เองนะครับ อันนี้คือ เราเจาะบาดาลใช้เอง submerse นะครับ น้ำ submerse นะครับ ลึกประมาณ 43 เมตรนะครับ ตัวนี้ ดูดใช้ท่อ1 นิ้วนะครับ ดูด เข้าไปนะครับ มะพร้าวกำลังปลูกมะพร้าวน้ำหอมนะครับ มะพร้าวน้ำหอมพันเตี้ย ซื้อมาลูกละ10 บาท ปลูกมาเกือบปีหนึ่งแล้วในซัมนี่ครับ นะครับเราก็เดินสายท่อน้ำไปนะครับ ไปถึงนู่นเลยนะครับ ตามทางไปลงนาปังนะครับในช่วงที่ข้าว ขาดน้ำระยะหนึ่งนะครับเราก็ เปิดน้ำ บาดาลนะครับ ต่อสายเดินเข้าไปที่ทุ่งนาปังนะครับไกลเหมือนกันนะครับ ประมาณเกือบ102เกือบ200 เมตรกว่านะครับนี่นะครับ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศของสระน้ำอีกมุมหนึ่งนะครับ ที่เราจะไม่เคยถ่ายให้ดู นี่ก็จะเป็นเถียงนาที่เรานั่งกินกาแฟกันนะครับ ตรงนี้นะครับ บรรยากาศนะครับ เป็นหลอดไฟไฟเปิดไฟให้แมงนะครับ แมงให้ปลานะครับ บรรยากาศยามเช้าก็สดชื่นนะครับ วันนี้ จากดูจากพยากรณ์ครับวันนี้ช่วงบ่ายๆก็จะฝนก็จะมาอีกรอบหนึ่งไม่รู้จะแม่นหรือเปล่านะครับ นี่ครับ เดินท่อน้ำบาดาลนะครับ ลงไปให้ทุ่งนานะครับ อันนี้ วันนี้กะจะไม่เอาวัวออกนะครับ เพราะว่าบ่ายๆ มันฝนจะตกนะครับ นี่นะครับ บรรยากาศของพยาบาลบ้านทุ่ง ช่วง นี่ครับหลังจากภารกิจเรา ให้อาหารไก่ ดูแลวัวแล้วก็เดินดูความเรียบร้อยรอบๆแล้วนะครับเราก็จะมานั่งกินกาแฟนะครับ มุมบรรยากาศบน ที่นั่งกินกาแฟเรานะครับตรงนี้นะครับ เรียกว่าอะไรเถียงนาน้อยบอกหรือว่ายังไงไม่แน่ใจนะครับเพราะเรายังไม่เสร็จนะครับแต่เคย ทำไปเรื่อยๆนะครับอันนี้เป็น บรรยากาศนั่งกินกาแฟนะครับแล้วก็เติมไปเรื่อยๆนะครับทำไปเรื่อยๆนะครับอันนี้นะครับ ตรงนี้นะครับเมื่อคืนฝนสาดเข้ามาตรงนี้นะครับเต็มเลย นะครับที่เรานั่งกินกาแฟครับ บรรยากาศเราทำมือลงมือทำเองเกือบ 80% นะครับ ใช้วิชาพยาบาลนะครับในการช่างในการ ทำนะครับใช้วิชาช่างประมาณ20นะครับ ไม่รู้ออกมาได้ยังไงนะครับบรรยากาศ ประมาณนี้นะครับ มุมนั่งกินกาแฟของเรานะครับอย่างนี้นะครับ ตอนขั้นตอนการทำเราไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับ จะเป็นมุมเล็กๆนะครับ มุมนี้ก็คือ เวลาเครียดเวลา อยากพักผ่อนเราก็จะมามุมนี้นะครับมีมุมกาแฟมุม วิทยุมุมโทรทัศน์นะครับนี่นะครับมุมกาแฟเรา นะครับคือภารกิจของพยาบาลบ้านทุ่ง ตื่นมาตอนเช้าหลังจากบรรยากาศเมื่อคืนฝนตกนะครับเราก็จะมา หามุมดีๆนะกินกาแฟเพื่อผ่อนคลายนะครับ ก่อนที่เราจะไปทำงานสู้กับไวรัสโควิดต่อไป สำหรับคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับ